สวัสดีค่ะวันนี้เราเจอป้ายาตัวจริง
แม่เอาแม่ถ่ายต่อไปนี้นะแม่ต้องเอากล้องนะมาตามถ่ายรถของแม่นะ
นี่รถแม่เหรอ
ก็ไม่ใช่ของยาหรอกเพียงแต่ยารู้ว่ามันเป็นอะไร
สวยนะ อ่ะ
ยารู้ในนามรัฐวาติกัน
เรามาเดทกัน
อย่าใช้ไอ้นั่นคลื่นพลัง อย่าใช้คลื่นพลังของแร่ธาตุมาจากรัฐวาติกันในกลุ่ม แองโกน section แล้วก็
โอ้โห
เช็คตรวจสอบอยู่ค่ะ
อันนี้ศาสตราจารย์มาเองใช่ไหม
มา
ไม่อยากกินข้าวยัง
เดี๋ยวศาสตราจารย์ professor ยาอยู่ที่ห้องอีกห้องหนึ่ง เขาไม่ลงมาหรอกเขาให้ยาป่วนอยู่แบบนี้แต่เรื่องจริงยาป่วนเรื่องจริงแต่ว่า เนี่ย
อ๋อ
นี่แม่เดี๋ยวแม่ถ่ายภาพไปเลยถ่ายไปเลย
ยายให้ดูมังกร
ต่อไปนะแม่บอกนี่รถของกูแต่ว่ากูเอาไปไม่ได้ก็จริงอยู่กูแม่ก็เอากล้องมาแล้วก็ถ่ายเช็คเช็คเช็ครถคันไหนที่แม่เอาไปไม่ได้ใช่ไหมแม่ย่าได้แม่ยากุซ่าย่าได้ใช่ไหม
ป้ายายให้ดูมังกร เออ เออ ป้ายาตัวจริง
แม่ก็เอากล้องมาถ่ายแล้วก็ซูมซูม นะ อย่าไปทะเลาะกับเขานะ
ทะเลาะกับใครทะเลาะกับใคร
เพียงแต่ว่าแม่วันนี้รถของกูรถของแก๊งยากุซ่ากู
อ๋อนี่แกอยากกูซ่าอ๋อแกอยากกูซ่า
ของยากุซ่า แม่ก็เอากล้องมาซูมแม่เอากล้องมาซูมโฟกัสแล้วแม่ก็เช็คเช็คแล้วแม่ก็กลับเลยประเทศเกาหลีญี่ปุ่นไต้หวันไทเป
เออ ไม่ได้ นี่แกอยากกูซ่า
แล้วยากุซ่าเขานู่นคันนู่นอยู่ที่นู่นยังเขายังมัดตาสังอยู่
อ๋อ โอเค
นู่น
มาตาสั่งด้วย
แล้วก็อย่า ไปดูฝั่งนู้นรถของแม่เหมือนกัน ฝั่งอีกฝั่ง
ป้ายาบอกหวยหน่อย นี่ป้ายาดูแล้วนี่2878ใช่ไหม หวยออกเบอร์นี้ใช่ไหม
เบอร์เนี้ย
อ่ะถ้าหนูถูกหวยหนูป้ายากินข้าวยัง
กินแล้วเขาเลี้ยงแล้ว
อ๋อ
รัฐวาติกันไม่ให้ยาอดหรอก
แล้วมาติดกัน
เขายังเลี้ยงอยู่พวกวาติกัน
นี่ยายพักแถวไหนอะป้ายาพักแถวไหน พักแถวไหนอยู่แถวไหน
ยายก็อยู่ตามหุบเขาให้เขาอย่างนั้นตามหุบเขาดูแลยิบซ้ำให้เขาดูแลยิบซ้ำแล้วก็ยูเรเนียมให้เขาที่ยาป่วนอยู่ทุกวันนี้แต่มันของรัฐวาติกันป่วนอยู่ของคนอื่นคนอื่นป่วนไม่ได้เลยป่วนยาก
อ๋อ
กรุงเตหะรานป่วนยากค่ะกรุงไคโรป่วนยากนะคะสงครามอียิปต์ไปตีกับชาวยิวไม่ใช่ของง่ายค่ะ
อ๋อค่ะ ผมมาอยากกูสั่งดูไปละบ๊ายบาย
โอเคนะแล้วแม่ก็เอากล้องซูมนะ กล้องซูมซูม
บ๊ายบายค่ะบ๊ายบายบ๊ายบายกล้องหนูหน่อย
ซูมซูมโฟกัสเอาไว้
หนู
นู่นแม่เดี๋ยวแม่ไปถ่ายภาพทางนู้นด้วยนะ
โอเคได้ค่ะ
โบรถ